เสนอเลย มีหยังดี
มีสไลเดอร์
มีสไลเดอร์เด้อ มีหยังแหม นะ
มีลื่น วิว แล้วก็มีตี้นั่งพักด้วย
มีตี้นั่งพัก แล้วตี้ยาวๆ นั่นลอหยังน่ะ
แล้วก็เป๋นสไลเดอร์สูง แต่เจ็บแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์
ลองเขาลอ เจ็บจะได <laughs> ก็ตั้งปอดเลยล่ะ ลูกมาย่านั่นลื่นๆ นี่ลูก
ก็พยายามแค่อยู่ แล้วก็
น้องมีหยังแหม
วิ่งไก๋แบบนี้
วิ่งไก๋ เออ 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 นะ ระวังนะลูก มื่นนะ นั่น เออ น่ะ ม่วนแหละลูกแหละ โอเค